เอาละฮะก็สวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะผมอยู่ผมนายเชียร์แท็กแห่ง BB STRIKE TV กันอีกแล้วนะครับผม สำหรับในวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมใหม่ที่เพิ่งเปิดมาได้ไม่นานนะผมก็เป็นเกมที่ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวเชียวกับเกมที่มีชื่อว่า General Quarter นั่นเองนะผมเป็นเกมแนวคล้ายๆกับ Dead Ahead นะถ้าใครเคยเล่น Dead Ahead มาก่อนก็จะพอน่าจะเข้าใจนะว่าเป็นเกมแนวที่แบบให้เราจำลองการเป็นลูกเรือในการ ป้องกันเรือจากภัยต่างๆที่จะเข้ามาหาเรือเรานะก็จะแบ่งเป็นก็หลักการเล่นก็จะแบ่งเป็น wave นะผมก็ ประมาณว่าจะแบ่งเออนั่นแหละเป็นแบ่งเป็น wave ว่าเรา wave นี้เราเจอภัยอย่างนี้แล้ว wave นี้เราจะ เตรียมตัวเจออีกแบบหนึ่งอะไรประมาณนี้นะผมซึ่ง ก็นะผมจะเป็นประมาณนี้สำหรับเนื้อหาของเกมคร่าวๆนะผม โอเคไม่พูดเยอะแล้วไปเล่นกันเลยแล้วกันนะซึ่งตอนนี้ก็เราก็น่าจะได้ดูฝั่งญี่ปุ่นนะซึ่งเป็นเพิ่งอยู่
Okay.
wave แรกเลย ก็จะมีเรือให้เลือกก็เออก็เป็นสี่ลำนะ เอาเป็นอ่า โนชิโร่แล้วกันโอเคเป็นเรือญี่ปุ่นนะดูจากสภาพน่าจะเป็นเรือลาดตระเวนเปล่าวะเออใช่น่าจะลาดตระเวนแหละ โอเคตอนนี้กำลังจะเข้า wave สองโอเค คาดว่าเป้าหมายน่าจะเป็นอากาศยานขึ้นไงวะขึ้นไงวะเนี่ย เฮ้ยขึ้นไงเนี่ย โอ้ไม่ทันแล้วเพื่อนแย่ง โอเค เฮ้ยตรวจพบอากาศยานข้าศึกตรวจพบอากาศยานข้าศึกทำการต่อต้านอากาศยานนะมันก็จะแบ่งเป็นเวฟประมาณนี้แหละนะหลักๆก็จะให้ต่อต้านอากาศยานแล้วก็เรือรบ นะกันเรือรบแค่นั้นแหละ โอเค พบอากาศยานอยู่ข้างหน้าทำการยิงต่อสู้อากาศยานเออเออโอเคร่วง นะ ตอนนี้เราอยู่ฝ่ายญี่ปุ่นก็คาดว่าฝั่งตรงข้ามน่าจะเป็น Wildcat แล้วก็ บี สิบเจ็ด ซึ่งมาไงว่า บี สิบเจ็ด บี สิบเจ็ด มันไม่ได้อยู่กับ ทัพเรือนี่ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ยิงไป ปอนอ่อนตรงนู้นแหละปอนอ่อนว่างแล้ว กระจัดดีรออะไรล่ะ ทำการค้นหาอากาศยานข้าศึก อ่ายังไม่เจอ ตรวจพบอากาศยานข้าศึกเตรียมตัวต่อสู้อากาศยาน เป้าหมายพร้อมยิง มันเครื่องบิน บี สิบเจ็ด ไม่ใช่เหรอว่านั่นแล้วมันมาอยู่กับทัพเรือมันมาโจมตีภาคภาคอาหารเอ้ยไม่ใช่สิมันโจมตีภาคทะเลได้ไงวะเนี่ยเครื่องบิน บี สิบเจ็ด เนี่ย ถ้าจำเครื่องผิดก็น่าจะขอต้องขออภัยด้วยนะผมแต่ว่ามันหน้าตามันก็ บี สิบเจ็ด นั่นแหละ ซึ่งความพิเศษอีกอย่างของเกมนี้นะผมก็คือเป็นเกมที่ผู้สร้างนะผมเป็นทีมเดียวกับที่ทำเกม Neo Warfare นะผมก็เป็นอะไรที่เจ๋งพอสมควรเลยนะ ก็ทำให้เราได้ กราฟิกของเรือแล้วก็รายละเอียดต่างๆที่ค่อนข้างสมจริงนะ เพราะว่าเขาทีมงานเขามี ความพร้อมแล้วก็มีความเชี่ยวชาญในการทำเกมแนวนี้พอสมควรนะ แล้วก็เจออากาศยานตอนนี้เป้าศัตรูเหลืออีกสามลำ บี สิบเจ็ด ลำนั้น โอ้โห บี ไม่แน่ใจว่า บี สิบเจ็ด หรือเปล่าแต่ นะ ผมว่า บี สิบเจ็ด แหละ เพราะว่ามันทรงอย่างเงี้ยมันมีอยู่ไม่กี่ลำของสงครามโลกอะ โอเค ตอนนี้เราจัดการศัตรูมาแล้ว โอเคนะผมก็ต้องจบกันไปแล้วนะผมสำหรับเกมอ่า General Quarter นะผมถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยนะ ก็เป็นถือว่าเป็นเกมมาใหม่ที่ ค่อนข้างแจ่มเลยทีเดียวเชียวนะผมผมว่า เป็นเกมที่ไม่ได้แย่นะให้แบบว่าเรามาป้องกันเรือรบจากอากาศยานข้าศึกเนี่ย แต่ว่าตัวเกมมันเพิ่งเปิดมาได้ไม่นานมันอาจจะได้ไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรมากมายสักเท่าไหร่นะผมก็ต้องรออัปเดตกันต่อไปเรื่อยๆนะผมสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะผมแล้วเจอกันใหม่ วันไหนไม่รู้ นะผมถ้าคิดคอนเทนต์ออกก็ทำคลิปถ้าคิดคอนเทนต์ไม่ออกก็ดองช่องยาวนะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
月明かりふんわり落ちてくる夜はあなたのことばかり考えても考えても尽きることもなく。